ชุดแรกแล้วก็เหมือนคล้ายๆเหมือนเด็กนักเรียน
อืม
เป็นชุดยูนิฟอร์ม
ใช่
เซตสไตล์เดียวกัน
อ่าโอเค
อ๋อใช่
แล้วมันจะมีซีนหนึ่งที่เราเห็นตัวเองในจอ อันนั้นก็
ที่เราเห็นในจอชุดต่อไปก็จะเป็นชุดนี้
ชุดนี้ใช่
อ่
ชุดชุดนี้
ก็คือ
า
เลย
เป็นชุด A Little Bohemian
โบฮีเมียนอะไรอย่างนี้
อันนั้นก็จะ
อืม
ใช่
เป็นเหมือนแบบ เหมือนเราเห็นตัวเองในจอแล้วมันเป็นตัวเอง glam ขึ้นมา
ค่ะ
เหมือนเหมือนเป็นเห็นเซเลบใน
ใช่
อ๋อ
จอ แต่ว่าเป็นเวอร์ชันอีกอันหนึ่งของ
ใช่
เรา
ของเราอ่ะโอ
ใช่
ใช่
เค
แล้วก็ชุดสุดท้ายก็จะเป็นชุด glitter ชุด glam เลย อันนี้คือชุดที่เต้นในตู้เย็น
โอ้ อืม
เพราะว่าตอนเริ่ม เอ็ม วี เนี่ย มีขนมจีนไปเล่นในตู้เย็น ไป
ค่ะ
อ่า
ทำอะไรไว้ในตู้เย็น
เออทำไอติมไว้ในตู้เย็น
ใช่ทำไอติมใช่
เออเออเออ
ห้าแท่งทุกคนไปดูนะคะ
แล้ว ห้าแท่ง
ห้าแท่งห้ารสหรือเปล่า
ห้าอ่า
อ่า
ไม่รู้ก็ต้องไปดูนะคะ ใช่แล้วก็จะเป็นลุคที่ สาม ซึ่งก็จะเป็นดิสโก้ปาร์ตี้ glitter ผมมีสีมีใส่แบบ
ค่ะ โอ้ อืมอืม
อ๋อเราเป็นไอติม
Tinsel เราเป็นไอติมเราเป็นไอติมที่ละลายแล้ว
เราบอกเลยเหรอ
ใช่
เหรอ Strawberry ice cream melted.
เราบอกเลยเหรอ โอ้
อ่า
อย่างนั้นเลย
ก็ไปดูใน เอ็ม วี นะคะเรามีสามลุคด้วยกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
สามลุคสามสไตล์
แต่ละลุคคือปังมาก
ใช่